เลยครับ
ก็สวัสดีเนาะทุกคนที่ได้เห็นในคลิปนี้ครูแอนในฐานะเป็น Head Coach ของ Mudley Academy ก็อยากแนะนำตัวนิดนึงว่าเคยเป็นอดีตนักเทนนิสทีมชาติไทยในปีตอนนั้นก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็หลายปีมาแล้วสำหรับประสบการณ์ในการแข่งขันเทนนิสแล้วก็การสอนก็ประมาณ สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาทำ Mudley กับต้านแล้วก็ปายที่เป็นคนชวนชักนำมาว่าอยากจะให้โอกาสสำหรับนักเทนนิสที่เขาไม่เคยมีโอกาสเลยได้มีโอกาสได้เล่นเทนนิสเพราะว่ากีฬาเทนนิสเนี่ยเป็นเป็นกีฬาที่ใช้เงินใช้ทุนค่อนข้างสูง แต่ว่าทั้งปายและต้านก็ให้โอกาสเด็กๆที่นี่ได้มีโอกาสได้ได้มีโอกาสได้จับเทนนิสได้มีโอกาสรู้จักเทนนิสได้มีโอกาสที่จะมีโอกาสในชีวิตที่ดีทีนี้ครูแอนก็ในฐานะเป็น head coach ก็พยายามจะตั้งใจให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน อันนี้เป็นการเริ่มต้นแล้วก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยถามว่ามีไหม อดีตเนี่ยเคยมีครูแอนเคยสอน Tennis Academy ของ Adidas ซึ่ง <coughs> ประมาณนั้นในยุคที่พาราดอนเฟื่องฟูสุดๆแล้วก็ตอนนี้เขาก็ปิดไปละไม่มีแล้วเพราะว่าโครงการเขาไม่ต่อเนื่องแต่ว่าการที่คุยกับต้างกับปายก็คือคิดว่าเราจะสร้างให้มัน คล้ายๆกับว่าไปในระยะยาวเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสแล้วก็อาจจะเป็นการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นให้มีโอกาสที่จะทำอาชีพแล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการแข่งขันเทนนิสแล้วก็สามารถเป็นอาชีพติดตัวสำหรับเด็กที่เขามีโอกาส ทีนี้ต้านอยากถามอะไรถามได้เลย
อ่าครับก็ ตั้งแค่แค่อยากถามว่า ครูแอนคิดคิดยังไงกับอ่าโครงการนี้ทั้งหมดแล้วก็นะครับ
อ๋อครูแอนดีใจมากเลยนะที่ที่ต้านได้มามาเสนอ
อืม
ว่าเนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะให้เด็กๆที่เขาไม่มีโอกาสได้มีโอกาสได้เล่นเทนนิสแล้วครูแอนเคยคิดมานานแล้วว่าอยากทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าครูแอนสอนมานานสามสิบกว่าปีครูแอนเห็นแล้วก็ เห็นเด็กที่เขามีโอกาสและไม่มีโอกาสเนี่ยอย่างเพื่อนครูแอนคือยกตัวอย่างอย่างเช่นสุวิมลดวงจันทร์ที่เป็นอดีตนักเทนนิสทีมชาติด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเขามาจากเด็กที่เขาไม่มีโอกาสก็คือเขาอยู่บ้านข้างๆของสมบัติเอื้อมสมบัติเมธานีที่เขาเป็นดารานักแสดงแล้วก็มีสนามเทนนิสเขาไม่มีโอกาสที่จะมีไม้เทนนิสเหมือนคนอื่นเขาก็ใช้ไม้กระดานเนี่ยแล้วก็ตีโต้กับผนังซ้อมกันเองจนกระทั่งคุณสมบัติเขาเห็นแววเขาก็ก็สนับสนุนเด็กคนนี้ซึ่งเด็กที่มาจากพื้นฐานครอบครัวที่ ไม่มีอะไรเขาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมากกว่าคนอื่นในขณะที่เด็กที่มีฐานะร่ำรวยแล้วก็พ่อแม่ก็ตามใจอยากได้อะไรก็ได้อาจจะไม่มีความมุ่งมั่นขนาดคนที่เขาไม่มีโอกาสแกวนอยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างกับเด็กในรุ่นหลังๆอย่างเพื่อนแกวนที่แกวนยกตัวอย่างเนี่ย เขาก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยก็เป็นแอร์อยู่การบินไทยประสบความสำเร็จในอาชีพเทนนิสก็คือ ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยในในรุ่นหญิงเดี่ยวแล้วก็ทำเหรียญทองแล้วทำชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วตัวเขาเองก็เป็นตัวอย่างให้กับนักเทนนิสรุ่นน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ ทั้งเวลาทั้งการเงินแล้วความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ใช่อยู่ดีจะมาได้การจะสร้างนักเทนนิสสักคนหนึ่งเนี่ยเหมือนพาราดอนเหมือนแทมมี่เนี่ยเขาใช้โอกาสทั้งชีวิตของเขาเหมือนแกวงก็เหมือนกันก็คือตั้งแต่สิบขวบจนตอนนี้ก็ทั้งชีวิตก็คือทุ่มเทกับมัน ไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเราค่อยๆสร้างกันไปด้วยกันแควนอยากให้ Mudley Group เนี่ยค่อยๆเติบโตมีรากฐานที่มั่นคงให้เด็กมีพื้นฐานมี basic ที่ดีเพื่อที่จะสามารถเป็นความรู้ติดตัวเหมือนแควนเนี่ยแควนเล่นมาเด็กแควนจะรู้ว่า บอลอย่างนี้เล่นอย่างนี้นะในเกมอย่างนี้อย่างนี้นะจะทำยังไงในการแก้ปัญหา แล้วมันสามารถเป็นกีฬาที่สามารถสร้างคนให้คนคนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาในแนวทางที่เขาต้องการเขาสามารถที่จะใช้เทนนิสเป็นอาชีพได้ในอนาคตโดยเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปอยู่เมืองนอกก็ไม่ต้องไปทำงานร้านอาหารเขาสามารถเป็นผู้ช่วยครูผู้ช่วยโค้ชที่นู่นแล้วก็รายได้จะดี มันก็จะเป็นอาชีพติดตัวเขาไปถ้าเขาอยากจะมีอาชีพนักเทนนิสอาชีพเขาก็สามารถที่จะไขว่คว้าหาได้แล้วเราก็สนับสนุนเขาครูแอนอยากให้โครงการ Mudley เนี่ยเป็นโครงการระยะยาวที่สามารถเปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคนที่เขาไม่มีโอกาสได้มีโอกาสได้สัมผัสกีฬาเทนนิส แล้วก็อยากให้ทุกคนก็ ตั้งใจเราก็สนับสนุนเด็กทุกคนก็พยายามควรจะดูพื้นฐานทั้งหมดให้ให้เป็น basic ที่ถูกต้องแล้วก็ในการ อันนี้เราเพิ่งเริ่มไม่ถึงเดือนเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีเด็กในในในโครงการของเราก็เกือบยี่สิบคนละ
อืม เกือบยี่สิบครับถือว่าเร็ว
ซึ่งถือว่าซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้น
อืม ครับ
เราต้องดูยาวๆว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย บางทีเหมือนที่แควนเล่าให้ต้านฟังว่าเด็กที่เรามองตอนแควนสอน Adidas Academy เนี่ยแบบ คนนี้มีแววเฮ้ยคนนี้ไม่ได้ว่ะ กลายเป็นว่าคนที่เรามองเขาว่าเขาไม่น่าจะไปถึงไหนเขากลับได้แชมป์ประเทศไทยในขณะที่เด็กอีกคนนึงอีกสองสามคนเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเขาเป็นระดับท็อปกว่า แต่สุดท้ายในภาวะการแข่งขันหรือการที่ไปแข่งระดับที่สูงขึ้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ก็กลายเป็นว่าในสภาวะที่กดดันเขาไม่สามารถเล่นได้ดีในขณะที่อีกคนนึงซึ่ง ในภาวะที่กดดันเขาทำได้ดีกว่าเขาก็ได้แชมป์ประเทศไทยไป
อืม
แล้วเขาเด็กที่มาในสายเทนนิสเนี่ย แน่นอนเลยว่าพอเขาจบการศึกษาไปเขามีโอกาสเขาสามารถเข้าโครงการช้างเผือกเหมือนครูแอนเนี่ยที่จุฬาธรรมศาสตร์ในทุกมหาลัยสำหรับเด็กที่เล่นได้เก่งแล้วก็มีความสามารถเขาก็สามารถเป็นช้างเผือกเข้าไปเลือกคณะมหาลัยที่เขาต้องการ กระทั่ง ของอเมริกาครูแอนก็ได้ทุนไปอเมริกาแต่ครูแอนเลือกที่จุฬาเนาะหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่ามีแมวมองที่เขามาดูแมตช์สำคัญเขาสามารถให้ทุนเด็กคนนั้นจบระดับการศึกษาถึงมหาลัยแล้วก็ส่งต่อ ไปถึงระดับการแข่งขันอาชีพด้วยเพราะฉะนั้นเทนนิสเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กทุกคนที่มีโอกาสได้เข้ามา แฟนก็อยากให้เด็กทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปถึงฝันของเขา ก็เราก็พยายามผลักดันให้เขาอย่างน้อยอันที่หนึ่งก็คือให้เขารักในเทนนิสก่อนซึ่งแฟนสังเกตเห็นแล้วว่าเด็กเขารักเขาชอบ แค่นี้มีความสุขละเหมือนต้านบอกเราได้เป็นผู้ให้ละ
ครับ
เรามีความสุขแล้วกับการที่เราได้ให้ในสิ่งที่แบบเขาไม่มีโอกาสได้รับพอเขาได้รับแล้วเขาตั้งใจแล้วเขาทุ่มเทกับตัวเขาเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ในชีวิตเขาเขาจะจำ แล้วเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพของเขาอาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้อย่างน้อยเข้ามหาลัยไม่ได้เล่นเทนนิสต่อเขาก็สามารถเข้ามหาลัยได้หรือเขาจะไปเป็นนักเทนนิสอาชีพเหมือนบอลพาราดอนหรือแทมมี่ ก็มีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นได้
อืมครับ
หรือเป็นนักเทนนิสอันดับโลกติดอันดับเก้าของโลกอย่างพาราดอนอะไรเงี้ยเราก็ไปอยากให้ถึงตรงนั้นเนาะ
ครับ
<coughs> ก็เดี๋ยวช่วยกัน
ได้ครับตันก็ขอบคุณคุณแอนที่ให้เกียรติมาเป็น
ค่ะ
head coach แล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆทุกคนมากเลยครับ
ยิน ยินดีมากเลยค่ะยินดีมากเลยเราก็ช่วยกันดู
ครับ
เหมือน Mudley เหมือนโตไปด้วยกันน่ะเหมือนกับทีมงาน
ครับ
staff ครูแอนอยู่ในหัวหมดละว่าจะอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาระดมสมองกันว่ายังไง
ครับ ได้ครับ
เมื่อกี้คุยกับน้องถ้าจะแข่งต้องยังไงใจเย็นๆอันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะอะไรเงี้ยคือมันต้อง กลัวเขาไปแข่งแล้วเขาใจเสียไงนึกออกไหมเรายัง
ครับจะ จะบี้ไว้
เหมือน ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเด็กสิบเจ็ดเราจะยังไงอะไรเงี้ย
อืมครับ
<coughs> ครูแอนก็เล่าให้เขาฟังว่ามัน มันก็ไม่ง่ายสำหรับเด็กอายุสิบเจ็ดเพราะตอนครูแอนติดทีมชาติครูแอนอายุสิบเจ็ดก็คือใช้เวลาสิบขวบจนถึงสิบเจ็ดก็แปดปี
ได้ดีใช่ อืม อืม
แล้วคิดดูว่าเราเล่นมาเพิ่งเริ่มในขณะที่คนอื่นเขาเริ่มตั้งแปดขวบแล้วเขาแข่งตลอด
ใช่ ครับ
แบบชั่วโมงบินเขาสูงกว่าเราไม่เป็นไรมันทันกันแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันหมายความว่ามันไม่ประสบความสำเร็จในวันเดียวทุกอย่างมันต้องสะสม
อืม
เหมือนพาราดอนทั้งชีวิต
ครับ
ทุกคนคือทั้งชีวิตคือทุ่มเทกับเทนนิสอะไรเงี้ยเพราะในภาวะที่แข่งกับในการซ้อมความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันเลย
ครับ อืม
ก็ให้เขาเรียนรู้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ
ได้ครับโอเคก็ขอบคุณแวนมากๆเลยครับยินดีครับขอบคุณเลย
อ๋อยินดีมากเลยต้าน ขอบคุณแทนน้องๆด้วย
ครับ
แกวงก็ขอเป็นตัวแทนของเด็กที่นี่ที่ต้านกับปายให้โอกาสให้เขาได้มีโอกาสได้ได้ทำในสิ่งเหล่านี้ ก็ดูโตไปด้วยกัน
ครับ
เนาะ
ได้ครับ
แล้วก็เรามีอะไรเดี๋ยวเราคุยกันแล้วก็วางแผนสมมุติอีกหน่อยจะแข่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะให้ชัดช่วยสมัครแข่งแล้วก็เดี๋ยวพาไปแข่งเดี๋ยวเราดูในอนาคต
ได้ครับ ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค
มาตามแผนครับขอบคุณที่มากครับครับ
ขอบคุณมากต้านขอบคุณมากไปขอบคุณแทนน้องๆด้วย
ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
ยินดีมากเลยค่ะโอเค
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ